กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องดากอนสิบเก้า ผมขอแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนว่าผมจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ แต่เรามาเล่นกอบล็อกกันดีกว่า นี่นี่เอาไว้ตัวนี้ก่อน ไป ผมเลือกเป็นด่านทะเลทรายก็แล้วกัน ผมอาจจะผมจะรีวิวแป๊บนึงขออนุญาตครับ ผมอาจจะรีวิวคร่าวๆหน่อยนะผมจำจำคลิปที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ได้ไหม อันนี้ผมจะตัดต่อแบบเข้มงวดมากเลยนะ เพราะไม่มีคนดูเลยสักคลิป โอ้ฝากฝากดูด้วยนะครับ มา ผมจะรีวิว รีวิวของในเกมกอบล็อกว่ามีอะไรบ้าง นี่ อย่างแรก นี่นี่มีเยอะมากเลยนะครับ โหลดมาเล่นได้นะครับ แต่นี่เดี๋ยวผมเสกคนมาทดละหมัดก็สามารถต่อยได้นะครับ นี่ครับ เนี่ยต่อยต่อยยังสามารถตุยเย่ได้เลยครับ เนี่ยอาจจะมีเลือดเยอะเกินไปบ้างครับ นี่ครับ แต่ถ้าใช้ปืนมันจะโอ้มามีเลยนะครับ เนี่ยผมทิ้งปืนให้เขาพอดีเอ้ยไอ้หนุ่มไอ้ไอ้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นนะครับ เขาเรียกว่ากัน กันนะครับ ไม่ใช่กันจอมพลังยายานะครับ ไม่ใช่นะครับคนละกันนะครับ กันภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะไม่พูดคำว่านั้นนะเอ้ยไอ้เน่เดสมอลลี่เรียบร้อย เข้าลงไหมเพื่อน เดี๋ยวเผาให้ โอเค เดี๋ยวผมพิธีชาปนกิจก่อนนะครับโอเคปะเข้าเรื่องกันเลย อืม นี่ก็อุปกรณ์ก็มีเยอะมากๆ ขนาดมินิกันยังมีนี่ครับเนี่ยเสกคนมา ทุกคนว่ามินิกันกระบอกหนึ่งจะสู้นักโทษได้ไหมห้าคน หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ย สู้ได้ สู้ได้นะครับทุกคน สู้ได้ สู้ได้ เสียงผมไม่ค่อยดังนะ ผมไม่ได้ใช้ไมค์ดีนะครับ ผม ผมพูดสดๆเลย ผมต้องซื้อไมค์มาใช้บ้างแล้วแหละ อาจจะผมต้องใช้ไมค์มาใช้แล้ว ไอ้ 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 อย่าลุกขึ้นมา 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 โอ้อันนั้นโดน กัน กันเข้าตรงลูกกระเดือกนะครับ เลือด โอ้เฮบูบอยไหลโคตรเยอะ ถ้าไม่อยากให้มีเฮบูบอยต้องชาพนกิจผมนะครับ เพราะมันต้องใช้ตรงนี้เฮบูบอยถึงจะหายนะ ว้ายว้ายว้ายโดนไฟลวกว้ายว้ายโอ้ยโอ้ยว้ายนอนแมวจ้ะ โอเคโอเคโอเคผมกลับมาแล้ว กลับมาแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงผมผมยังไม่ตายผมกลับมาแล้ว มาแล้วทุกคน โอเค เกือบแล้วเกือบตุยเย่แล้ว โอเค เดี๋ยวทิ้ง minigun ก่อน เดี๋ยวผมทิ้ง โอเค minigun เหรอ อ่าใช่มี อาร์ พี จี ด้วย แล้วผมก็จะสู้ซอมบี้ ซอมบี้ เฮ้ย ไอ้ ไอ้ซอมบี้ ไอ้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ เดี๋ยวสวดชิ้นน้ำบนชอน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เดี๋ยวช่วยชิ้นน้ำบนชอนนะอย่าเข้ามานะ ตายไอ้ตุยเย่ยังเนี่ย น่าจะตุยเย่แล้วมั้ง เดี๋ยวช่วยชิ้นน้ำบนชอนเลยเนี่ย กำลังหิวหิวเอ้ยไม่ใช่ ไอ้อันนี้ ซอมบี้ โน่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  ไอ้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 นอนไปสิ เฮ้ย ยัง ยังจะลุก เออ ไฟลวก เดี๋ยวชาพนกิจก่อนไอ้ซอมมันเป็นซอมบี้ทุกคน ซอมบี้ก็ชาพนกิจได้มั้ง ขึ้นลำปืนเอาไว้ ไอ้ขึ้นลำกัน เฮ้ยจะ ไม่ ชาพนกิจอีกรอบแล้วก็ ตูมโอ้โหวิ่งเลย อืมโอ้ ไส้ไส้อั่ว น่ากินไม่ไม่เอาดีกว่ามันเป็นของซอมบี้ แต่ถ้าของคนล่ะ ผมจะเสกคนมาเยอะๆเลยว่ะ
Hey there.
เอ้ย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 
Hey there.
เฮ้ดิแปลว่าอะไรทุกคน
You're lying. Hey there.
ไล
Back off.
ฟังไม่ออกไม่ต้องพูด ฟังไม่ออกไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด เอามาทุ่มครึ่ง เออนี้นะครับอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมคุยกับยายผมเฉยอันนี้ อืม ยิงปั๊บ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 ปัง คลิปมันอาจจะยาวไปหน่อยอะ ไม่เป็นไรหรอกผมชอบ คนดูคนคนดูก็ได้ติดตามผมเยอะๆเออว่ะผมบอกจะรีวิวของในเกมผมลืม เอ่อส่วนด้านทางชุด นี่ข้อดีของเกมนี้มันสามารถใส่ชุด ให้ตัวละครในเกมได้อย่างเช่นนี่ อ่ะเดี๋ยวผมเอาหมวกไว้ให้ใส่ตัว อ่ะใส่คนนี้ อืมเสียงอะไร ไปตับ อ้าวเป็นไรอ่ะ ขอวางหมวกนี้ก่อน หมวกนี้อาจจะมีสิ่งลี้ลับก็ได้ เฮ้ยมาใส่หมวกก่อน เฮ้ยมานี่อ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ความผิดของผม เขาวิ่งไปชนนี้ แล้วทำไมวิ่งแล้วชนแตกขนาดนั้นเลยวะ มันวิ่งหนีอะไรกันวะน่ะ เหมือนเจอผี มันวิ่งหนีอะไร เฮ้ย เอาเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้ ไอ้นายเป็นไรอ่ะ อย่าบอก เป็นเพราะหมวกใบนี้เหรอ ไม่เป็นไรผมเสกคนมาใหม่ก่อน ทำไมไม่ อันนี้น่าจะไม่มีใครเป็นคนโลกกลัวหมวกเหรอคนบ้าอะไรบ้างโลกกลัวหมวก
I'm not worth it, all right?
What the ก็ไม่เห็นมีอะไรใส่หมวกก็สวยอยู่นะ เออไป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 
What's going on?
ไปรีวิวของแป๊บอยากอยากทำอะไรทำไปเลยคนด้านหลังอะอย่ามากวน กวนเดี๋ยวโดนลวง
I surrender.
ใครมันทำอะไรเลย
Hey, hey, hey.
บอกว่าอย่ามากวน ฮะทำอะไรให้มึง หาเรื่องมันอะ
When? I
หาเรื่องมัน คนไม่อยากมีเรื่องก็มาหาเรื่อง เออ เดี๋ยวผมเสกรถก่อน เอารถคันไหนดีวะ ผมมันมันไม่มีเรือทุกคน มันมีรถ รถ รถอาบน้ำ อุ้ย พอดีเลยขับลงน้ำ เฮ้ย
Whoa, whoa, hold on.
ว้ายว้ายว้ายฮะ เมื่อกี้ไม่มีใครเป็นไรหรอกเฮ้ยระวังเฮ้ยเฮ้ย ชิบแล้ว เฮ้ยมันมีคนวิ่งลงน้ำด้วยเอา เอารถผม ไม่จริงเดี๋ยวผมช่วยคนจมน้ำแบบนึงนะ แล้วมันลงมาหาพระแสงอะไรของมัน เออทุกคนเดี๋ยวโอ้ยจับยาก นี่ผมน่าจะช่วยได้อยู่เขาตายไอ้เขาตุยเย่ยัง แล้ว ไอ้พวกที่แม่งวิ่งลงน้ำมันไปไหน ไม่ใช่จมอ่ะ โอเคน่าจะไม่ใช่ ผมผมขึ้นไปหาคนนั้นก่อน เฮ้ย อ๋อเขายังไม่ตุย เขาแค่สลบน้ำ โอเคโอเค เดี๋ยวดีนะเนี่ยเราโอ้โอ้ ขอโทษนะ
Whoa, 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 hold on.
ไปกับไปกับเรานะไปกับ
Hey,
เรานายเป็นคน
calm down. Let's talk this out.
ดี
Ah!
คน คน
I'm not worth it, all right?
เราเราให้เราให้ไปด้วยเฉพาะคนที่เป็นคนดี คนที่ไม่ใช่คนดีเราไม่ให้ไป เพราะฉะนั้นนายเป็นคนที่ถูกเลือกไงเพื่อน เฮ้เพราะ เอาดิ เอาดิ อย่าเพิ่ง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  เอาเพื่อนเพื่อนเราขอโทษเราขอโทษขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
Surrender.
เออกดออกมา ไปไปอยู่บนรถ ไปอยู่บนรถ
Hey, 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 you win. I surrender. Ah!
ตะโกนทำไมเพื่อน เอ้ยรถเราเป็นไร แล้วนั้นน่ะโอเค มา เอ้ยอย่าดิ้น ล็อกกับรถ อยู่ดีๆไม่ชอบแต่ต้องให้ล็อก หวังว่านายน่าจะปลอดภัยดีนะ ขอให้โชคดี แน่แน่แน่ แน่แน่โน้ทำไมรถมันช้าๆวะ โอ้โอ้ เฮ้ยสะบัดเหวี่ยงไป หมุนห้าร้อยหกสิบองศา โอ้ทำไมรถเป็นไรวะ เออ รถขับไม่ค่อยดี ไม่เป็นไร ไปกันต่อ รถลื่น เอ้ย นายอยู่นิ่งๆ นาย นายรถรถแล้วนาย ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม เออ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลงตกนะ สงสารเนาะ แต่ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้น เหมือนเดิมฌาปนกิจ ทั้งรถทั้งคนเลยเด็ก ชีพ อาชิเกน อาชิเกน ปิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจบคลิปแป๊บนึงนะครับ ก่อนจบคลิป อ่า คลิป ต้องมายืนที่สูงๆ มีเพลงแดนซ์นี่เปิดเพลงแดนซ์เอาไว้ด้วยโอเคสำหรับคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน ไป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  ที่ไหนวะขาตั้งกล้อง แป๊บนึงพอขาตั้งกล้อง นี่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  เอากดผิดอ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอ้ยหมุนผิดด้านเฮ้ย สวัสดีครับฟิว